Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวรรณชัยจากช่องของ Super Model Networks นะครับข้างๆผมพี่โคสิตนะครับซึ่งเป็นนะครับหมู่หนึ่งบุคคลนะครับในการสร้างสรรค์มีเดียแล้วก็วันนี้เข้ามาร่วมในงานของกิจกรรม 5 ธันวามหาราชนะครับสวัสดีครับพี่โคสิตครับ
สวัสดีครับ
นะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับพี่โคสิตครับเข้ามาร่วมแล้วก็มีส่วนสนับสนุนยังไงบ้างครับ
จริงๆผมได้ร่วมเป็นคณะกรรมการของมูลนิธินี่มานานแล้วนะเป็น10
ครับ
ปี
ครับ
ตั้งแต่ จำได้ว่าน่าจะประมาณปี 40 ตั้งแต่เกิดวิกฤต
ครับ
เศรษฐกิจสมัยนู้นนะครับ แล้วก็
นานมากเลยครับนะครับครับ
นานมากตอนนั้นโดยคุณประจวบจำปาทองได้เชิญผมมาเป็นประธานกรรมการ
ครับ ครับ
กิจกรรมบนเวทีให
ครับ
ญ่ที่สนามหลวงเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นมาต่อเนื่องหลังจากนั้นก็ได้
ครับ
คิดว่าเป็นมานานแล้วเปลี่ยนให้คนอื่นร่วมทำบ้างนะครับแต่ก็สนับสนุนอยู่ตลอด
<laughs> นะครับแต่ว่า ก็ยังมีกิจกรรมนะครับที่
มีกิจกรรมสนับสนุนอยู่ตลอด
พี่โคสิตเข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับในปีนี้นะครับมีความเติบโตแล้วก็นะครับมีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างนะครับในวันที่
ครับผมครับ คือจ
26 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ
ริงๆต้องเรียนว่ากิจกรรมมูลนิธิ5 ธันวามหาราชเนี่ยก็เป็นมูลนิธิที่รวมใจคนไทย
ครับ ใช่ครับ
ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนเข้าด้วยกัน
ครับ
หรือว่าเป็นมูลนิธิกลางที่ จะว่าใหญ่ก็ใหญ่ที่สุดก็น่าจะว่าได้
ใช่ครับ
นะรวมทั้งหมดก็โดยจุดยึดเหนี่ยวของเราก็อยู่ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ใช่ครับ
นะฮะพระบรมราชินีนาถและ พระบรมสานุวงศ์ทุกท่าน
ใช่ครับ
นะครับนี่คือภารกิจเรื่องของความกตัญญูต่อแผ่นดิน
ครับ
นะครับต่อองค์พระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นที่รวมใจแล้วก็มีกิจกรรมทำมาตลอดเลย
ครับ
นะครับก็ประสบความสำเร็จตลอดครับแล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับแล้ว
ไม่เคยหยุด
ใช่ครับแล้วก็วันนี้นะครับที่ห้องนะครับบุญญจินดานะครับพี่โกสิทธิ์ให้เกียรตินะครับแล้วก็เข้ามาร่วมในงานแถลงข่าวนะครับของมูลนิธิ
นะครับ ครับ ครับ
5 ธันวามหาราชซึ่งจะจัดงานในวันที่
ครับ
26 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เอง
26ครับ ครับ
นะครับดีใจนะครับที่พี่โกสิทธิ์ให้เกียรติเข้ามาในสกู๊ปของเราหวังว่าคงแวะไปเยี่ยมช่องของเราบ้างขอบพระคุณมากครับพี่โกสิทธิ์คร
อ๋อยินดี ครับ ขอบคุณมากครับขอับคุณมากครับ
บ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500